หลายๆ คนเบิ่งคลิปนี้จะต้องมีคำถามแน่นอนเลย พากันอึดเวียกปานนั้นบ่ไปหาเก็บเหง้ามันออกจากไร่วะนี่แหมนี้ราคามันสำปะหลังบ่เป็นท่าก็ต้องเอาทุกแนวล่ะทุกคนสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วเนาะ
ช่วง เข้า
ส่วนหนึ่งก็เห็นว่าเหง้ามันสำปะหลังที่อยู่ในไร่เนี่ย
อิ
เวลาที่เราตัดหัวสับหัวไปขายแล้วเนี่ย เหง้ามันสำปะหลังก็จะวางระเนระนาดนั่นล่ะ มันจะเป็นพาหะนำโตเชื้อปลวกเข้ามาในไร่เรา มีหนำซ้ำบ่พอเดะค่ะ มันยังเป็นโตก่อให้เกิดเชื้อราในดินได้ คันแม่นว่าช่วงที่ฝนตกมาคันเราบ่เก็บออกจากไร่เนี่ย มันจะเฮ็ดให้หัวมันสำปะหลังเราเป็นเชื้อราได้อันดับแรกนี่ก็สิมาเก็บเหง้ามันออกจากไร่ซะก่อนทุกคน
เดี๋ยว
สิเอาไปแปรรูปเฮ็ดเป็นถ่านแหน่ เอาไปก่อไฟไล่ยุงให้งัวแหน่สำคัญก็คือจะเอาไปเฮ็ดถ่านนั่นล่ะต่อไปนี้เหง้ามันสำปะหลังเราจะบ่ไร้ค่าอีกแล้วเด้อทุกคนมันมีประโยชน์เดะเหง้ามันนี่มีความร้อนสูง
ที่สำ จ้า เงา
เราสามารถเอาไปแปรรูปอาหารได้ หุงต้มได้ ปิ้งย่างได้จ้าทุกคน อันนี้อีทเฮ็ดมาแล้ว